รมราชินี คู่พระบารมีพระประมุขแห่งชาติ มิ่งขวัญของอาณาประชาราษฎร์ ที่ทรงบริบูรณ์พร้อมถึงพระอัจฉริยภาพ ความเข้มแข็ง อดทน คล่องแคล่ว นอบน้อม เยือกเย็น แช่มชื่น ละมุนละไม เปี่ยมด้วยคุณธรรมสำคัญของราชนารีผู้เป็นใหญ่โดยแท้ พสกนิกรชาวไทยยังรำลึกถึงความปลื้มปิติในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศ สมเด็จพระราชินีสุทิดา สมเด็จพระอัครมเหสี ขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ตามราชประเพณีที่สืบมาแต่โบราณ นับจากวันนั้นถึงวันนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนินเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อทรงปฏิบัติพระราชภารกิจน้อยใหญ่นานับประการ ทั้งยังทรงช่วยแบ่งเบาพระราชภารกิจแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยพระวิริยะอุตสาหะและพระราชจริยวัตรอันงดงาม ทรงตั้งพระราชหฤทัยในการสืบสานพระราชปณิธานตามที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บังคับบัญชากิจการสำคัญหลายประการ อาทิ กองศิลปาชีพ มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ดังพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า
ข้าพเจ้ามีความตั้งมั่นที่จะสนองพระเดชพระคุณ พระมหากรุณาธิคุณ ในการสืบสาน รักษาและต่อยอด พระราชปณิธาน แห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เหมือนดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะสืบสาน รักษา และต่อยอด และแผ่ขยายพระบารมี แห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถ และสมเด็จพระบรมราชชนนี
พระราชจริยวัตรที่งดงามยิ่ง ดังเป็นที่ประจักษ์ชัดในการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้เสด็จร่วมริ้วขบวนทางสถลมารคในตำแหน่งราชองครักษ์ประจำพระองค์ และในการเสด็จเลียบพระนครทางชลมารค ได้ทรงประทับเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระราชฐานะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงตั้งพระราชหฤทัยที่จะทรงแบ่งเบาพระราชภาระสนองพระเดชพระคุณตามรอยพระยุคลบาท ทรงพระราชอุตสาหะปฏิบัติพระราชภารกิจทุกด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการพัฒนาและสืบสานโครงการพัฒนาตามพระราชดำริ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรี โครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา พระราชทานศูนย์ฝึกจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ณ กรมทหารมหาดเล็กที่ สิบเอ็ด มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ และฝึกแก้ไขปัญหายามเกิดสาธารณภัย และเสริมสร้างทัศนคติความภาคภูมิใจในชาติบ้านเมือง พระราชทานโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า ต่อยอดโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งมีทั่วประเทศ ด้านการสาธารณสุข ทรงเป็นขวัญกำลังใจในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย พระราชทานความห่วงใยและกำลังใจแก่แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่และราษฎรทั่วประเทศเป็นที่ประจักษ์ชัดตลอดมา ด้านสิ่งแวดล้อมทรงเอาพระราชหฤทัยใส่อย่างต่อเนื่องอาทิทรงศึกษาการดำเนินงานโครงการเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์เต่าทะเลของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือจังหวัดชลบุรี ทรงสืบสารงานในมูลนิธิศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเยี่ยมศูนย์ฝึกวิชาชีพพระราชทานคำแนะนำและพระราชทานกำลังใจแก่ราษฎรในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ด้วยพระอัจฉริยภาพ พระราชกรณียกิจเพื่อปวงชนชาวไทย พระราชจริยวัตรอันเป็นสีสง่าแห่งแผ่นดิน และน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงพร้อมอุทิศพระองค์เพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทย เคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นอกจากพระองค์จะทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ เพื่อสดุดีเทิดพระเกียรติยศแห่งพระองค์แล้ว พระองค์ยังทรงเป็นศูนย์รวมแห่งความปิติสุขและความจงรักภักดีของพสกนิกร